นี่ก็มีใบนี่มาให้เรียบร้อยเลยนะ
ทุกคนเราพร้อมไปต่อไหมครับ ไทยดมสามเก้าบาทแล้วมีตะกร้าเหรอ
มีของหนูห้าร้อยอันสุดท้าย
มีห้าร้อยชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวปักขึ้นมาเลย
ไทยดมใครจะเอาห้าร้อยชิ้นสุดท้าย
ไหนเอ่ยปักขึ้นมาแล้วกดได้เลยไทยดมห้าร้อยชิ้นสุดท้าย สามสี่ วันที่ผ่านมาขายไป สามหมื่น ไม่มีขายแล้วตอนนี้หมดสต็อกต้องหมักสมุนไพรใหม่ ใครจะกดห้าร้อยชิ้นสุดท้ายที่มีตอนนี้ไม่งั้นก็ต้องไปเอาตามโมเดิร์นเทรดนะครับ
ฮอตแล้วฮอตเร็วมากขอบคุณนะคะ แม่มันเบอร์จังวะ
น้องบุ๋มปังโกะปกติถุงละห้าสิบห้าวันนี้เขาลดมาแต่ก็คือสี่ถุงร้อยค่ะ ปกติสามถุงร้อย ปกติสามถุงร้อยวันนี้ให้สี่ถุงร้อย
ร้อยยี่สิบห้าดิ
ห้าบาท
อ่ะใจร้ายมากไทยดมเราให้เวลาเรา
ทำไมทำงั้นอ่ะ
สามยี่สิบวิ
ทุกคนเราขายไทยดมใช่ไหม
ไม่แอปเท่าไหร่นะแบมปักตะกร้าเปลี่ยนแล้วให้เรียบร้อยปักกบขึ้นเลยใจมันเหี้ยมเกิน
ไม่รู้ว่าขายอันนี้ก่อนขอโทษค่ะ
ตอนนี้ฮอตอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะคะ
ขอโทษค่ะ รู้
อะไรสับคุณระยาดมหมอ
ขออภัย ถามสรรพคุณด้วยเหรอ
จะบอกว่าไทยดมลองดมดูเพราะว่าตัวเนี้ยกลิ่นนะพี่หนูพูดเลยว่าพี่จะรู้สึกได้เลยว่าน้องเป็นสมุนไพรแบบที่กลิ่นที่ไม่ใช่เป็นแบบพิมเสนจ๋าหรืออะไรจ๋าแล้วมันมันไม่ต้องพยายามหอมเลยจริงๆอันเนี้ยมันรู้สึกว่าหอมแล้วก็ต่อให้ไม่วิงเสียไม่ไม่วิงเวียนศีรษะก็ยังดมได้แบบสดชื่นราคานี้เป็นราคา flash sale ให้นะคะสามสิบเก้าบาท เพิ่งขายหมดไปสามหมื่นอีกสามหมื่นกระปุกซึ่งมันไม่มีของขายแล้วตอนนี้ยังไม่รวมที่แบบของเตรียมหมดจะเข้านู่นนี่นั่น เหลือในสต็อกเนี้ยคือเป็นสต็อกของบ้านหนูอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบกว่ากระปุกเนาะแล้วไม่งั้นแม่ก็ต้องไปซื้อที่เอ่อตัวแทนเนาะซึ่งมีตัวแทนที่เขาแพ็คแล้วก็ทำอยู่ขายอยู่ทุกวันอยู่แล้วก็คือน้องอันนั่นเองนะแล้วก็กดได้เลยตอนนี้เหลืออีก สี่ร้อยห้าสิบป่ะสี่ร้อยห้าสิบกระปุก เหลือแค่สี่ร้อยห้าสิบอันนี้คือสต็อกที่มีของตัวเองคือสุดท้ายนะคะนะ ยาดมส่งจากนครศรีธรรมราชของแท้ไหมน้องอันป่ะ
ใช่
ของแท้ค่ะไปซื้อกับที่น้องก็ได้ตอนนี้น้องเพิ่งเอาไปอีกหมื่นห้าพันกระปุก
ขายดีมาก
น้องคนเดียวเอาไปอีกหมื่นห้าพันกระปุกล็อตเนี้ย
ที่ใต้ขายดี
คือขาดไม่นครนครราชสีมาหนูพูดผิด
อ๋อโคราช
โคราชนะคะ
แท้ครับของน้องอันของแท้
แล้วก็ตัวนี้มีอย.เรียบร้อยชัดเจนนะคะใครที่กลัวว่าเวลาที่เราดมแล้วเอ้ยมันจะมีเชื้อโรคเชื้อราข้างในไหมไม่มีเชื้อราอะไรเลยนะแม่เพราะว่าเขาอบค่าอบอะไรนะ
เขาอบรังสีมาเพื่อที่จะทำให้มันอ่ะปลอดเชื้อครับแล้วเขาก็ไปชุบน้ำมันอ่ะหอมระเหยคือ
อ่า
จะบอกว่าเวลาไปชุบน้ำมันระเหยอ่ะตัวมันเองอ่ะจะไม่มีพื้นที่ให้น้ำอ่ะเข้าไป
อืม
และเชื้อราไม่ขึ้นในน้ำมัน
จ้ะ
ต้องบอกอย่างนี้มันก็เลยไม่มีทางที่มันจะเกิดเชื้อราได้ครับ ตัวสำลีใต้ขวดอ่ะก็ sterile มานะหมายถึงว่าก็อบฆ่าเชื้อมาเหมือนกันมันออกมาเป็นตัวนี้ คือทุกคนที่ดมอ่ะดมจนกลิ่นมันหมดแล้วอ่ะมันยังแห้งอยู่เลยไม่มีอันไหนเปียกแฉะเลยนะ
มันไม่แฉะจริง
จริงๆเพราะมันอยู่
มันไม่มีหกไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลย เนี่ยมันแห้งแบบแห้งอ่ะ
แค่หลุดหายไปอย่างเดียว
มันแค่มันแห้งเลยดูดิ
ทุกคน
โทษนะเอาออกมาอะดูความแห้งเขาดิ
ใครจะกดนะอีกเป็นเดือนนะกว่าจะได้กลับมาจะบอกว่า
จริงปะเนี่ย
หอมมาก
จริงปะเนี่ย
ใช่
กูเก็บไว้ขายสี่สิบห้าบาทดีกว่าเป็นใจละ
ทุกคนตอนนี้ไปแล้วจะร้อยบ้านนะใครจะกดไทยดม
ตอนนี้ตะกร้าฮอต ขอเห็นฮอตเก้าเก้าเก้าบ้างได้ไหม
ขอเห็นฮอตเก้าเก้าเก้าบ้างได้ไหม
ได้ไหมพี่ปูช่วยกดให้มันดูฮอตหน่อยไหมคะไทยดมมาแกล้งกดเออให้มันดูฮอตหน่อย
ได้เลยค่ะ อยากกดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันดม
ทุกคนอย่างที่บอกนะว่า
ไม่แกล้งกดเฉยๆไม่ต้องโอน
ห้าร้อย
ไม่ได้ ทุกคนช่วยกันกดให้ฮอตค่ะ
เคเก้าเก้าไปพันสามสิบสี่ชุดแล้ว
พี่เก่งมีตัวอย่างพี่จุ๋มไปหาตัวอย่างมาเพิ่มให้หน่อยเอาวางตั้งหน่อยไทยดมมันดูแบบอ่อนแอดูน้อยอ่ะกินอยู่ได้นานไหมเผื่อสั่ง
เป็นเดือนครับ
แล้ว
หมายถึงว่าถ้าไม่เปิดฝามันอยู่ได้ตลอดแต่ถ้าดมแล้วอ่ะมันประมาณเดือนเดือนครึ่งเนาะ
ดมมาสามเดือนยังหอมอยู่เลยแล้วกลิ่นไม่เปลี่ยนด้วย แก้อาการอะไรวิงเวียนศีรษะอะไรได้หมดเลยก็คือปกติเป็นยาดมปกติเลย
เอารถเมาเรือ
มีคนรอมีคนรีวิวอันไหนอะเธอส่งมาให้ดูบ้างดิส่งมาให้คิวได้อยากรู้อยากเห็นแต่ขอบคุณมากๆนะนี่ไอตัวตัวของจริงด้วยดิ
เรายิ่งใหญ่พอไหม
เออถือไว้
ตัวจริงเจ๊ขอหน่อย
ทุกคนขอฮอตเก้าเก้าเก้าหน่อยขอฮอตเก้าเก้าเก้า
สองสามแพ็คก็ได้ ตอนนี้ฮอตไปสี่เจ็ดศูนย์ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้จริงๆมา เธอกดได้เลยเตรียมตัว เรามี plan ว่าจะเข้าร้านสะดวกเหลืออีกสามร้อยหกสิบ เราหมดอีกเมื่อไหร่อ่ะพี่แทนผลิตช้าเลยเหรอ
เพราะว่าตอนนี้หมักใหม่อยู่
มีฟรีชิปปิ้ง
เอาดีๆ
จริง
เราใช้เวลาหมักนานขนาดนี้เหรอเพิ่งรู้
นี่ของใครอ่ะ
ก็ถ้าเข้าร้านสะดวกซื้อรอบแรกน่าจะเรียกสองแสน
แล้วเราต้องสตันสต็อกเขาออกปะ
เราเราตอนนี้เราเรามีที่ค้างอยู่สามแสนแต่ยังอยู่ on process
ไปถึงค้างอยู่ที่ผลิตอยู่เหรอ
ใช่ใช่อยู่ที่โรงงาน
ฮอตห้าร้อยจะกบ
เราก็จะเหลืออยู่แสนหนึ่ง
เราจะเหลืออยู่แสนหนึ่งแต่ว่ามันจะทยอยส่งส่งทีเดียวไม่ได้คือตอนแรกมีในมือสามหมื่นมันหมดเร็วกว่าที่คิด หมดแล้ว แชมป์ไม่เหลือแล้ว ต้องรอนะต้องรอนะครับใครจะเอาไทยดมนะ
พี่เก่งไม่ได้รวมนะกับที่บ้านอันนี้เราไว้เนาะเราเก็บไว้เผื่อให้ลูกค้าเนาะ เดี๋ยวจะเอาออกอีกไหม เดี๋ยวไม่ได้มีอ่ะ เริ่ม
จะได้อีกทีวันที่ยี่สิบแปดเลยนะ
กดละค่ะ
กดได้เลยสำหรับตัวของไทยดมตอนนี้เหลืออีกสามร้อย
หนุ่ย มา วิหกร้อยแล้วน้องบุ๋มฮอตหกร้อย
เหลืออีกแค่สามหนึ่งสองสามจะไปลบแหม่นุย
เก้าเก้าเก้าแน่นอน
พอตอนนี้เหลือแค่สามร้อยสำหรับตัวของไทยดมนะคะขอบคุณมากๆที่ support ไทยดมนะคะแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่าอยากทำผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่งที่ออกมาแล้วแบบให้มันดูแบบทุกคนใช้ได้จริงๆอ่ะแล้วมันก็ออกมาเป็นไทยดมจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเคยอยากทำยาดมมากๆแล้ววันนี้ก็มียาดมเป็นของตัวเองก็คือดีใจมากๆแล้วก็ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่พีหรือว่าพี่แชมป์หรือว่าแบบทีมของยาไทยดมเขาคือตั้งใจทำกันมากจริงๆขอบคุณมากๆนะ จริงๆเนาะใช่ไหมพี่พีท
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีไทยโดมมาติดตามไว้แม่
คือ
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะมีลูกถ้าเราทำลูกเล่นอะไรบางอย่างออกมาได้เราก็จะทำลูกเล่นบางอย่างออกมาให้ มันจะไม่ไม่หยุดอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมีแหละแต่ว่ายังไม่อยู่ในกระบวนการทำ
คือ คือ จริงจังแล้วกันคือการที่ ดีลที่จะเข้าร้านเยอะขนาดนี้มันไม่ง่ายต้องบอกอย่างนี้ครับแล้วก็แบรนด์ที่ใหญ่สุดที่เป็นร้านสะดวกซื้อทุกคนรู้ว่าของมันเข้ายาก มากๆแล้วถ้าของมันไม่โอเคมันก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน
มีความเจ็ดร้อยแล้วคุณบุ๋ม
ต้องบอกอย่างนี้ครับทีเนี้ย ก็ใครจะกดกดเนาะคือช่วงที่ผ่านมา ไม่ได้ดูด้วยล่ะแต่จริงๆอ่ะตอนเนี้ยถ้าให้นับอ่ะแชมป์บอกว่าน่าจะไปทั้งหมดอ่ะตลอดตั้งแต่ออกมาเดือนเจ็ด มันออกมาวันที่สิบเนาะจนถึงวันเนี้ย วันที่สิบหก วันที่สิบแปดตุลามันขายไปประมาณสองแสนห้าครับ สองแสนห้าหมื่นกระปุกนะ ที่ขายไปแล้วอ่ะ
ซึ่งเรายังไม่ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปอะไรมันเลยนะ
ใช่
เราลองทำดูก่อนไหมเราลืมไปด้วยซ้ำ
ขนาดไม่ได้ ขนาดไม่ได้ทำโปรโมทอะไรเยอะนะคุณเนาะ
ก็ดาราก็ไปโปรโมทเยอะโย
เออ
โปรโมทเราถือว่าโปรโมทเยอะอยู่
คนเดียว
นิดนึงก็คือให้คนอื่นไปโปรโมทไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารับงานจ็อบอื่นอยู่
ทุกคน
ก็ถือว่าปังนะ
เจ็ดร้อยแล้วขอฮอตเก้าเก้าเก้าเดี๋ยวหนูลงแล้วหนูจะไปต่อที่ขนมปังแล้วแม่
แต่ว่าหอมมาก
หอมจริงๆหนูพูดจริงๆแล้วก็มีสต็อกอยู่กับหนูอีกแค่สองร้อยตอนนี้เหลือเท่าไหร่สองร้อยสองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยยี่สิบชุดสุดท้ายนะคะแล้วก็ต้องรอของอีกทีปลายเดือนหน้านะแล้วก็ถ้าเกิดจะเอาของจริงๆก็ไปสามารถไปซื้อกับน้องได้เพราะว่ามีตัวแทนที่น้องรับอยู่เพราะว่าอย่างสามหมื่นกระปุกน้องเอาไปแล้วหมื่นห้า เวอร์มาก
แต่เขาขายขายหมดแล้วนะ
อะ
ขายหมดแล้ว
เขาไปตะกร้าหลักปะเนี่ย
เขาเป็นตะกร้าหลักเขาเขาขาย
เราไปตะกร้ารองเนอะ
เขาขายวันละสามพันออเดอร์เลยนะ
นั่งขายทั้งวันทั้งคืนนะ
ไปอะเหรอ
ใช่
แต่ว่าไปซื้อที่ร้านค้าได้มีที่ไหนบ้าง
ก็ตอนนี้ ที่ไปได้แล้วมีเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือฟาซิโนมี อีแบนบอยมี
ลมและลงสมอง
แล้วก็ ซี เอ็ด มี วัสันส่งไปแล้วไม่รู้วางบน shelf ครบทุกสาขาหรือยัง
หรอเราต้องเข้าไปดูไหม
ใช่เดอะมอลล์มีทุกสาขา
มีตรงไหนตรงไหนอะ
กูกูเม่มาร์เก็ตมีทุกสาขา
หรอ
ใช่ค่ะ
เอาหรอ
ใช่พารากอนเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียเข้าหมดแล้วใช่
พารากอนก็มีเหรอในตลาดข้างล่างพารากอนอะนะ
ใช่
เราไปถ่ายรูปไหมถ้าวันไหนเราไป
ใช่ก็เขาจะให้เราไปจัดอีเวนต์ไงเขาเคยส่งรูปให้หนูด้วย
ถ้าวัน เหลืออีกร้อยกว่าอันสุดท้ายแล้ว แล้วหมดเราได้ทีทั้งสิ้นเดือนนะสำหรับร้านหนูแล้วก็ร้านหลักนะคะ
โอ้ยถูก เก้าร้อยแล้ว
จริง
เราเก้าเก้ายัง
ยังอีกนิดนึง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เก้าร้อยเหรอ
เก้าร้อยยี่สิบแล้ว
ใช่ค่ะเก้าร้อยเราต้องไหว้สวยๆนะคะ
เดี๋ยวมองอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้
สี่สิบห้าบาทครับ
คือทำ flash sale ให้ปกติกระปุกราคาเต็มเขาอยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะคะนะใครจะเอาคือกดได้เลยอันนี้คือให้ราคา
ตาม
flash sale สามสิบเก้าบาทเคลียร์สต็อกนี้อีกรอบหนึ่งนะคะนะเคลียร์สต็อกนี้อีกรอบหนึ่งนะ
คือตามโมเดิร์นเทรดก็สี่สิบห้าบาท
ต่างจังหวัดเข้าที่ไหนบ้างคะจะถาม
ทุกที่เลยตามแบรนด์นี้เลยครับ
นี่บอย
EVEANDBOY เดอะมอลล์ทุกสาขา แล้วก็ฟาซิโน แล้วก็ตัววัตสัน ดี เอ็ด มีที่ไหนเดินซื้อได้ครับ
ราคาก็น่ารักซื้อง่ายอะค่ะ
จริง
โอ้สามเก้าบาทสี่สิบห้าบาท
สี่เก้าเก้าเก้าแล้วคุณบุ๋ย
อยาก ขอบคุณค่ะ และดูนะแพ็คกงแพ็กเกจสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยรู้เนาะนี่อันนี้เห็นป่ะแพ็คกงแพ็กเกจคือหนูพยายามออกแบบมาให้มันแบบมีความแบบกลางๆมีความมินิมอลด้วยอยู่ในตุมินิมอลป่ะ มันก็มินิมอลนะมันเป็นสีน้ำตาลมันมีความหรูมันมีความแบบมีความน่ารักมีความแบบสวยอยู่ในตัวด้วยอะน้องแม่โอ้ย ปังน้องปังหมดปังสุดอร่อยของน้องแก้ม
ทุกคนเหลือร้อยยี่สิบสองอันสุดท้ายจากห้าร้อยนะ ใครจะเอาเอาได้เลย หมดคือหมดนะครับ
หอมค่ะซื้ออีกหก เราก็ซื้อหกมันหอมแล้วพี่เก็บไว้ได้เรื่อยๆเลยไอ้พวงห้อยยังไม่มีแต่ว่าร้านน้องน่าจะมีให้ปะซื้อกี่อันไม่รู้อ่ะเขาน่าจะมีให้
ใช่ถ้า หกหก หกอัน
ลองไปซื้อที่ร้านน้องด้วยก็ได้นะคะนะ ได้มาวันนี้หอมมากขอบคุณนะคะ
ยาดมเก้าเก้าเก้าแล้วตอนนี้เหลือห้าแปดอันสุดท้ายใครจะกด
วาย ชำระเงินได้เลยค่ะตัวสำหรับยาดมไว้ห้าสิบหกอันสุดท้ายไป หมดมีอีกทีนึงสิ้นเดือน
เอาเอาให้หมด
ไม่รวมแพ็คนี้ที่ไว้ให้ลูกค้า
หมดแน่นอนครับใครจะกดกดได้เลย วันนี้ทำตะกร้าเก้าเก้าเก้าได้สองอันแล้วนะได้ยาดมกับแมส
เก่งมาก
สดชื่นเลยครับ อุ้ย
ไหนหนุ่ย
เมื่อกี้หนึ่งสองสาม production
หนุ่ย ยี่สิบเจ็ดอันสุดท้าย
เป็นไงบ้าง
Lush
มากมาก
I love อะหนูว่าดัดแปลง หนูว่าเอากลิ่นที่หนูชอบ แล้วหนูก็ส่งให้พี่แชมป์มาไปจัดการต่อกับที่ ที่อะไรนะพี่พีท
นวด
ที่โรงงาน
ที่โรงงานอีกทีนึงว่าหนูชอบกลิ่นประมาณนี้ที่เวลาดมอ่ะมันไม่ต้องพยายามแต่ดมแล้วปุ๊บ
จะจับมาแทน แต่ว่า
หนึ่งอันสุดท้าย
ชื่นใจขึ้นมาเลยนึกออกมาแบบฟื้นแล้วมันรู้สึกว่าจมูกตรงเนี้ยมันโปร่งมันโล่งอันเนี้ยมันเป็นสูตรที่ทำแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือชอบมากๆกว่าจะได้อันนี้มาดมจนจมูกจะพังพูดจริงๆมันมีทั้งกลิ่นที่ไม่ชอบบางอันกลิ่นบางอย่างเตะขึ้นมาหนูก็ไม่เอาหนูบอกมันไม่โอเคไม่ได้ใช่ป่ะกว่าจะได้คอสูตรก็หลายสูตรเหมือนกันนะคะแล้วก็
และ
แพ็คกงแพ็กเกจก็เหมือนกันเนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับไทยดมนะคะห้าร้อยกระปุกหมดเกลี้ยงอยู่แล้วมันมีเศษอยู่ที่หนูแค่นี้จริงๆแล้วก็ถ้าสมมติว่าระหว่างนี้ใครอยากซื้อหรือว่าอยากแบบอยากลองดมสามารถซื้อตามร้านที่ทุกอย่างที่บอกได้แล้วก็สามารถซื้อได้กับ
โอ้ย สี่นาที
อตัวแทนก็ได้นะคะตะกร้าของน้องตัวแทนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ผมไปพอมิดเหรอ
คอมมิตเลย
นะแต่ของทางทางนี้หมดแล้วถ้าไม่มีหลุดมาก็คือหมดสนิทขอบคุณค่ะแก๊งนี้คือเอาไว้ให้ลูกค้าเวลามาบ้านพี่จุ๋มฝากจ้า